ลงทะเบียนปุ๊บได้เลยก่อนเลย Blessing 200 เงิน 3M นะครับกับยา XP นะฮะเลเวล60เนี่ยได้ตั๋วกาชานะครับผมแล้วก็เงินอีก 3 ล้านกับกล่องเลือกอุปกรณ์ของเลเวล60นะฮะ70 ได้ Blessing เพิ่มนะครับผมแล้วก็เงินอีก 3 ล้านแล้วก็ 80เนี่ยได้ Blessing เพิ่มเงิน 4 ล้านแล้วก็กล่องอุปกรณ์ของเลเวล80อีก10 กล่องนะฮะยังครับยังไม่พอนะครับผมใครที่จะมาเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับผมแล้วกลัวแบบเฮ้ยของมันน้อยเงินมันน้อยหรือเปล่าพี่แต่ก่อนมันแจกเป็น10 10 ล้านนะครับผมไม่ต้องห่วงครับผมเรามีโค้ดไอเทมมาให้นะครับผมคุณกด pause ได้เลยแล้วก็ไปกรอกใส่เอาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม The Ragnarok นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะแนะนำกิจ Comeback นะครับผมกิจแจกของมากมายสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นมานานๆนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับตอนนี้นะครับผม The Ragnarok เนี่ยมีกิจกรรม Comeback Event ขึ้นมานะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้เข้าเล่นมานานๆแล้วนะครับสามารถเข้ามารับของรางวัลได้เลยนะครับผมโดยกติกาก็คือคุณต้องไม่ได้ออนไลน์มาก่อนวันที่ 5 มกรานะฮะซึ่ง Zeny ที่ได้เนี่ยประมาณสัก 13 ล้านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการรับของกันดีกว่านะครับในการรับของกิจกรรม Comeback นะครับผมให้คุณเข้ามาที่เว็บ theragnarokc.com นะครับผมเข้ามาปุ๊บ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผมคุณจะเจอกิจกรรม Comeback นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปก็คือตั้งแต่คุณดูคลิปนี้มาเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะครับกดเข้ามาปั๊บเนี่ยมันจะมีของรางวัลนะครับผม 4 อย่างด้วยกันก็คือนี่อย่างที่บอกไปว่าลงทะเบียนปุ๊บได้เลยก่อนเลย Blessing 200 เงิน 3M นะครับกับยา XP นะฮะเลเวล60เนี่ยได้ตั๋วกาชานะครับผมแล้วก็เงินอีก 3 ล้านกับกล่องเลือกอุปกรณ์ของเลเวล60นะฮะ70 ได้ Blessing เพิ่มนะครับผมแล้วก็เงินอีก 3 ล้านแล้วก็ 80เนี่ยได้ Blessing เพิ่มเงิน 4 ล้านแล้วก็กล่องอุปกรณ์ของเลเวล80อีก10 กล่องนะฮะวิธีการก็คือให้คุณเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่คุณอยู่นะครับผมอย่างเช่นตัวเก่าๆเนี่ยอยู่ ISLU 7อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เลือก UID หรือว่าตัวละครของเรานะครับมันก็จะบอกว่าเราเคยมีเลเวลเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเราเข้าเงื่อนไขเนี่ยมันก็จะโชว์โค้ดแบบนี้เลยนะครับผมวิธีการก็คือให้คุณกด copy โค้ดตรงนี้นะครับผมกด copy ตรงนี้เลยนะฮะพอกดเสร็จเข้ามาในเกมนะครับผมกดตรงนี้เมนูกด setting ตรงนี้นะครับผมเลือกแลกเปลี่ยนรหัสนะฮะ แล้วก็กรอกอันที่ copy มาได้เลยนะครับพอกดยืนยันเสร็จเนี่ยของก็จะเข้ามาในจดหมายเลยนะครับผมสำหรับใครที่จะ comeback นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยใครที่แบบเอ้ย comeback มาแล้วกลัวเก็บเลเวลไม่ทันนะครับผมไม่ต้องห่วงครับเขามีคูณ XP 300% ให้นะครับผมลากยาวจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์เลยนะฮะซึ่งอันนี้นี่ดีมากๆเลยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยช่วงเลเวลประมาณ 70เนี่ยมันจะขึ้นเวลค่อนข้างช้าใช่ไหมได้คูณ XP 300% ไปเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ใครคิดว่าแบบเว้ยมันกลับไปเล่นเซิร์ฟเก่ามันไม่ได้แล้วมันไม่ทันนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ GM เขารู้นะครับผมว่าคุณคิดอะไรกันอยู่นะครับผมเขาเลยจัดเซิร์ฟใหม่ให้นะครับ Alberta-6 นั่นเองนะฮะซึ่ง Alberta-6 เนี่ยเป็นเซิร์ฟใหม่ล่าสุดนะครับผมเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 6 นี้เองนะครับผมเรียกว่าใหม่กิ้งๆเลยนะฮะ ผมก็อยู่เซิร์ฟนี้นะครับผมอันดับ1เนี่ยเพิ่งเลเวล64เองนะครับก็คือแบบโอ้โหเวลมาแบบวันเดียวเองอะนะฮะมันเพิ่งเปิดนะครับผมก็สามารถมาลองเล่นเซิร์ฟใหม่กันดูได้นะครับ Alberta-6 นะฮะยังครับยังไม่พอนะครับผมถ้าคุณมาเล่นวันนี้นะครับผมคุณจะเข้าร่วมกิจ100วันได้นะครับผมพอดีช่วงนี้ของเกมเนี่ยมันเป็นกิจ100วันพอดีนะครับผมแค่เข้ามา login เกมนะครับคุณจะได้ของกิจ100วันไปด้วยนะครับผมเป็นแบบแค่ login ก็ได้เลยนะฮะซึ่งกิจ100วันเนี่ยจะมีอยู่ตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่10นะครับผมก็รีบเข้ามาเล่นนะครับผมของที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นพวก Valkyrie Blessing เงินนะครับผมซึ่งก็สามารถเข้ามารับของได้ทุกวันเลยจนกว่าจะหมดกิจวันที่10นั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยรีบเล่นรีบรับของนะครับนอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่เติมเงินผ่านหน้าเว็บของ The Ragnarok C นะครับผมมันจะมี2อันก็คือเติมเงินผ่าน GOC กับเติมเงินผ่านวันวันนะครับผมของ GOC เนี่ยเมื่อคุณเติมเงินทุกๆ3ดอลลาร์นะครับผมคุณจะได้รับ1สิทธิ์นะครับผมในการลุ้นไข่ลูลิลูลินะฮะส่วนของวันวันเนี่ยมีโอกาสลุ้นรับออร่าสีฟ้านะครับและเมื่อเติมครบ30ดอลลาร์นะครับผมจะได้เพิ่มอีก1สิทธิ์ก็กลายเป็น11สิทธิ์นะครับผมโปรเติมอันนี้เนี่ยอยู่ตั้งแต่วันที่5ถึง25กุมภาพันธ์นะครับผมใครที่เติมผ่านเว็บเนี่ยก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับผมวิธีการรับของรางวัลของโปรเติมนะครับผมก็คือเข้าเว็บ The Ragnarok C นะครับผมแล้วก็เข้ามาด้านล่างนะครับผมตรง Top Up Event นะฮะก็กดเข้าไปเลยนะครับผมคุณเล่นเซิร์ฟไหนเติมตัวละครไหนเนี่ยก็กดมามันจะบอกว่าเอ้ยเราเติมไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมก็สามารถรับสิทธิ์สุ่มรางวัลตรงนี้ได้เลยนะฮะยังครับยังไม่พอนะครับผมใครที่จะมาเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับผมแล้วกลัวแบบเฮ้ยของมันน้อยเงินมันน้อยหรือเปล่าพี่แต่ก่อนมันแจกเป็น10 10ล้านนะครับผมไม่ต้องห่วงครับผมเรามีโค้ดไอเทมมาให้นะครับผมคุณกด pause ได้เลยแล้วก็ไปกรอกใส่เอาได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นโค้ดไอเทมที่เขาแจกช่วงกิจ100วันนะครับซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยเพราะว่ากิจมันยังไม่หมดไงนะครับดังนั้นเนี่ยก็ pause ตรงนี้แล้วก็ใส่ได้เลยนะครับผมโอเคครับทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมของ The Ragnarok ในช่วงนี้นะครับผมมีกิจ Comeback นะครับลงทะเบียนในเว็บไปเอาตัว item code มาใส่ที่ setting ของเรานะครับผมแล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมสำหรับใครที่แบบเฮ้ยเซิร์ฟเก่ากลัวตามเขาไม่ทันนะครับผมลองเซิร์ฟใหม่เลยดีกว่านะครับเพราะเล่นพร้อมกันหมดนะฮะหรือว่าใครที่อยากเก็บเวลนะครับผมไปถึง high class นะครับคือตอนนี้เนี่ยเกมไปถึง high class แล้วนะแล้วคลาส3เนี่ยกำลังตามมาเร็วๆนี้นะครับผมก็รับคูณ XP 300% ไปเลยนะครับผมทุกเซิร์ฟเวอร์นะ คูณ300ยันวันที่18กุมภาพันธ์เลยก็คูณยาวอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ค่อนข้างเก็บเลเวลง่ายมากนะฮะช่วงนี้ก็อยู่ในกิจ100วันด้วยก็อย่าลืมเข้าเกมทุกวันด้วยนะครับผมมารับของฟรีนะฮะส่วนใครที่เติมเงินผ่านเว็บของวันวันกับ GOC เนี่ยก็มารับของกันได้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ